คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ อาจารย์กิ่งฟ้ามีเจตนาทำคลิปวิดีโอให้ฟรีเป็นการกุศลให้กับทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำพิเศษอีกแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นดวงรายปีสำหรับคนทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ สำหรับดวงแบบรายเดือน สิบสอง ราศีที่อาจารย์ทำทุกๆเดือนเนี่ยยังคงมีต่อไปไม่เปลี่ยนแปลง แต่คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่อาจารย์ทำทุกๆปีค่ะ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา หากยังไหวก็จะทำให้กับทุกท่านได้รับฟังรับชม ถือว่าเป็นคลิปพิเศษนะคะ ถ้าไหวก็จะทำทั้ง สิบสอง ราศีอ่ะคลิปนี้ สิบสอง ราศีแล้วเนาะก็อาจจะมี สิบสอง นักกษัตริย์ด้วย แล้วก็ดวงคนทั้ง เจ็ด วันด้วย เอาเป็นว่าถ้าอาจารย์มีเวลาก็จะทำให้ครบทุกเซตเลยนะคะ แต่นี่เป็นเซต สิบสอง ราศีที่อาจารย์จะทำนายโดยภาพรวม คือดวงโดยภาพรวมฉะนั้นมันไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ทุกท่านดูเป็นแนวทางอย่างมีสตินะคะ เพราะว่าสุดท้ายดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตานะคะ สิ่งเหล่านี้ต้องดูแล้วใช้วิจารณญาณเป็นอย่างสูงนะคะอ่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone อาจารย์จะมีทั้งที่ไม่เห็นหน้าอาจารย์แล้วก็เห็นหน้าอาจารย์ ถ้าเห็นหน้าก็จะเป็น เค เอฟ เอส Extra เป็น Pick a Card Pick a Deck อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจารย์จะแปะทั้ง playlist ต่างๆ เอาไว้ด้านล่างเอาไว้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ มีหัวข้อต่างๆ แล้วคุณอาจจะเลือกจากกองหินหรือกองไพ่ต่างๆ นั่นเองนะคะะแต่ตอนนี้นะคะ อาจารย์คิดว่าเราต้องไปเริ่มรับฟังรับชมดวงรายปี สองห้าหกห้า กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อาจารย์จะดูโดยภาพรวมนะคะ ให้กับทุกท่านดูอย่างมีสตินะคะ อาจารย์ทำนายจากไพ่พิฆเนศทั้งหมด สองสำรับเลย เพื่อเป็นการอวยพรอวยชัยฉะนั้นพิเศษมากๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าราศีธนูในปี หกห้า นี้คุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเป็นแนวทางพอนะ relaxation sustenance King of Cups, Temperance, Ten of Swords, Four of Swords, The Wheel of Fortune, Queen of Cups, The Hierophant, Ace of Wands, Eight of Pentacles ขออภัยค่ะ The Magician,
Four of Pentacles and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น uh, Knight of Swords พลังงานขึ้น สำหรับชาวราศีธนูนะ คือมันเหมือนกับว่าคุณจะหยิบจับอะไรหลายอย่างมากในช่วงนี้ ในช่วงปี หกห้า คือเหมือนทำอะไรหลายอย่างมาก มีโปรเจกต์ล้านแปดพันเก้ามีเรื่องที่เราคิดอยู่ในสมอง มีความคิดสร้างสรรค์ มีเรื่องที่อยากทำมากมายเกิดขึ้น คือต้องบอกแบบนี้นะ มองได้สองมุม อาจจะแปลว่างานค่อนข้างวิ่งเข้าชนเยอะ หรือเรียนเยอะ หรือทำงานหาเงินเยอะ จนไม่มีเวลาพักผ่อน ไพ่พระพิฆเนศเลยขึ้นเตือนเลยว่าพักบ้างนะเรา <laughs> พักก่อนเนี่ย พักบ้างนิดหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ถ้ามองมุมหนึ่งอาจจะแปลได้เหมือนกันว่า คุณจะทำอะไรก็ตามแต่สบายใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ถือว่าเป็นความสุข หรือว่าเป็นความสดใสที่จะเข้ามานะ มองในแง่ดีมากเลยนะ เพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าเรามีโอกาสที่จะเจอสิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นความสุข สิ่งที่เป็น เอ่อ จรงจิตใจในทางที่ดีมากขึ้น แต่แค่ว่าบางท่านอาจจะแปลว่ามีความโดดเด่นในเรื่องการแบบซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินหรือขายได้นะ หรือว่าได้ของเก่ามรดกตกทอด หรือมีของขวัญ ที่ได้มาโดยที่เราไม่คาดคิดว่าจะได้มา หรือเจอปาฏิหาริย์เจอสิ่งดีๆที่จะเข้ามา บางท่านอาจจะเจอคนเดิมๆคนเก่าๆ หรือว่าอะไรที่มันสูญหายไปจะกลับมา หรือบางท่านอาจจะแปลได้เหมือนกันว่า มีอะไรที่ รู้สึกว่าคุ้นหน้าคุ้นตา คนที่คุณเคยรู้จัก หรืออาจจะเจอคู่ ที่คุณอาจจะตามหามานานก็ได้นะ ขออภัยค่ะ พอดีพูดมาหลายคลิปอาจจะมีไอบ้างนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ พลังงานมันขึ้นคำว่าช่วงนี้หยิบจับอะไรก็ตามแต่มีโอกาสที่จะเป็นเงินเป็นทองหมดดีนะคะ เฮที่ไหนเฮที่นั่นอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคือดีนะคะ แล้วก็ พลังงานขึ้นอีกหนึ่งอย่างว่า ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องพวกสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลการสื่อสาร อ่า แล้วก็หยิบจับแบบคือทำงานหลากหลายอย่างเป็นพวก multitasking จะเด่นเป็นพิเศษนะคะ แต่บางท่านอาจจะจบจากสิ่งเดิมที่มันไม่ดีมันไม่ใช่แล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่ มันเป็นโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามา สิ่งที่มันเลวร้ายมันจบลง มันจบลง อะไรที่มันเป็นทำให้แบบทำร้ายจิตใจเรา ทำให้รู้สึกว่าจิตใจเราอ่อนแอหรือเป็นทุกข์ ปล่อยมันทิ้งในปีเก่านะคะ แล้วเริ่มต้นปีใหม่ปีหกห้าในทางที่ดี อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะมีสิ่งใหม่ๆ สิ่ง สิ่งใหม่ๆ ในรูปแบบคล้ายๆเดิมก็ได้ ที่มันดีๆเกิดขึ้นกับเรา หรือเราได้ปรับปรุงตัวเราเอง อ่ะ เปลี่ยนตัวเราเองเป็นเวอร์ชั่นใหม่มากกว่าเดิมก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงต่างๆนะ มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีมากกว่าเดิมเยอะมากเลยนะคะ ดีค่ะ ดี ดีจริงๆค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องการงานแบบเจาะลึกว่าเป็นยังไงนะคะ The Fool ขึ้นมาค่ะ King of Swords Page of Swords Six of Swords Six of Cups พลังงานลักษณะนี้นะคะ คือมันเหมือนกับว่าบางท่านอาจจะรับจ็อบพิเศษเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือว่าบางคนที่ทำอาชีพอิสระจะค่อนข้างเด่น คืออาจจะมีงานป้อนเข้ามาหาเราเยอะ แต่พลังงานขึ้นการเดินทางนะ การเปลี่ยนแปลงจริงๆนะ หรือว่าอาจจะแปลว่าเจอเจ้านายที่มันดีมากกว่าเดิมก็ได้ แต่บางท่านอาจจะแปลว่าเจอคนที่แบบ ลูกค้ารายใหญ่ที่ดีมากกว่าเดิม คือเป็นได้เหมือนกัน คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นการแบบพัดผ่านสิ่งที่มันเลวร้ายเหมือนชิวๆอะค่ะ ไล่มันออกไปสิ่งที่มันไม่ดีคนที่มันไม่ดีอะไรเงี้ย ออกไปแล้วเจอสิ่งใหม่ๆที่ดีมากกว่าเดิม หรือว่างานที่มันตรงล็อกหรือว่าตรงใจเรามากกว่าเดิมก็ได้ มันเหมือนเป็นการปลดล็อกหรือบางสิ่งบางอย่างที่ดีมากกว่าเดิม พลังงานขึ้นคำว่า คุณมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงในหน้าที่การงานคุณมากขึ้น แต่อย่าเอาอารมณ์มาเป็นหลัก คือบางทีบางครั้งคุณมีอารมณ์ที่ค่อนข้างแบบบางทีสวิงเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย อันนี้ต้องปรับตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่าอาจารย์บอกว่ามันดีนะ ที่เราเราอารมณ์มันสวิงอะค่ะ บางทีเราก็คือมนุษย์เราทุกคนมีหมดทำให้กระทั่งตัวอาจารย์เอง มันมีดีมีร้ายปะปน หรือบางทีบางครั้งเราเดี๋ยวเราฮึดสู้ เดี๋ยวเราขี้เกียจ เดี๋ยวเรารู้สึกว่าชิลกับชีวิต เดี๋ยวบางทีก็รู้สึกว่าเคร่งเครียด มันก็เลยแบบอารมณ์ของคุณมันค่อนข้างปะปนกันเยอะเหมือนกัน อืม แต่เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปได้ค่ะ อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยบางท่านแปลกเนาะมันขึ้นเหมือนแบบคนเดิมๆคนที่คุณเคยรู้จักอาจจะดึงตัวเราไปทำงาน หรืออาจจะมีคนมาป้อนงานเรา หรือว่าเราต้องเอางานเก่ากลับมา rearrange ใหม่ หรือกลับไปทำงานในแนวงานเดิมสายงานเดิม หรือบางครั้งมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายต่างๆแต่สาขาใหม่นะคะแต่ทำงานอยู่บริษัทเดิมก็เป็นได้นะคะ แต่บางท่านอาจจะแปลว่ามีเรื่องท้าทายเข้ามา มีการพัฒนา มีการประชุมเยอะมากขึ้น คือพลังงานของคุณมันขึ้นคำว่าทำงานเยอะ ทำงานหลากหลาย เหนื่อยหน่อย ปาดเหงื่อนิดนึง แต่มันโอเค แต่มันคือทำได้อะเอาจริงทำได้นะคะ แต่ถ้าคุณเจอคนที่มันไม่ดี คุณจะเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดได้ดีมากยิ่งขึ้น คือปีนี้มันจะเป็นปีของการที่คุณอาจจะเจอประสบการณ์ชีวิต เจอคนที่มันดีกับเรา แล้วก็ไม่ดีกับเรา เหมือนจะดีกับเรา แต่ก็ไม่ได้ดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะเรียนรู้จากมันได้ แต่ถ้าเราไม่ดีกับใครก็เข้าตัวไวนะคะ ก็ระวังตรงจุดนี้ด้วยละกัน แต่ถ้าอีกมุมหนึ่งที่อาจารย์บอกคือคนมันมีปะปนกันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายปะปน คุณอาจจะได้ร่วมงานกับคนสองแบบเลย แล้วเราจะแบบรู้ว่าเราต้องจัดการยังไง หรือว่าบางท่านเป็นเจ้านายคนจะต้องแบบ จัดการลูกน้องยังไง อย่างเงี้ยค่ะ คือบางท่านอาจจะต้องควบคุมหรือคุมคนเยอะพอสมควร แต่ตัวคุณจะเหมือนไม่ค่อยไว้ใจใคร คุณต้องเข้าไปดูแลเอง อย่างเช่น ถ้าคุณมีร้าน คุณจะรู้สึกว่าฉันไม่ไว้ใจลูกน้อง ฉันไม่ต้องไปดูแลจัดการในเรื่องอ่าการจัดการในร้าน หรือว่าการเงินอะไรต่างๆเองก็ได้ คือเหมือนคุณเองอาจจะต้องเป็นเหมือนอาเจ้นะคะ สั่งลุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเหมือนกับว่าเราต้องไปดูแลเอง เป็นหัวหน้าที่ต้องลุย และต้องแก้ไขปัญหาให้คนอื่นเยอะแต่คิดว่ามันคือประสบการณ์แล้วทุกคนต้องเหนื่อยหมดหละค่ะในการทำงาน อย่ามองว่าเราเหนื่อยคนเดียวทุกคนก็เหนื่อยหมด ฉะนั้นขอให้คุณสู้ๆแล้วอดทนนะ เพราะว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้คุณอย่ามองอะไรที่มันเป็นด้านลบเข้ามานะคะ ขอให้คุณดึงพลังงานด้านดีๆแล้วสิ่งดีๆหรือจักรวาลจะส่งอะไรดีๆเข้ามาหาตัวคุณ ใครที่เป็นคนที่หมั่นกระทำความดีอาจารย์เชื่อหนึ่งอย่างนะ ว่ามันจะเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างโดนจิตโดนใจ ให้แบบเข้ามาทำให้ชีวิตของเราดีราบรื่นนะคะ หรือว่าอาจจะมีคนเมตตาเราดีมากๆค่ะ เรามาดูในเรื่องการเรียนเป็นยังไงบ้าง การเรียนมันขึ้นคำว่าต่อสู้กับอุปสรรคเนาะ อุปสรรคบางทีอาจจะเป็นความขี้เกียจ อุปสรรคอาจจะแปลว่าต้องสอบหลายรอบ ต้องทำหลายรอบ หรือว่าบางทีบางครั้งกว่าที่จะประสบความสำเร็จต้อง อดทนนิดนึง พลังงานของคุณเหมือนสำเร็จประมาณเหมือนปลายปีเหมือนกันนะ อาจจะแปลว่าต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟัน งานโปรเจกต์ล้านแปดพันเก้าการบ้านเยอะอะไรเงี้ยอาจจะเป็นประมาณช่วงต้นปีกลางปีอะไรเงี้ยเป็นได้เหมือนกัน เพราะพลังงานขึ้นคำว่าต่อสู้ในช่วงระยะเวลาต้นปีเยอะ แต่อาจจะแปลว่าปลายปีเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นนะคะ แล้วก็พลังงานขึ้นคำว่าค่อยๆสำเร็จนะคะ บางท่านอาจจะแปลว่าต้องทำหลายรอบต้องอ่านหลายรอบต้องซ้ำมันหลายรอบอะไรเงี้ยคือหรือว่าต้องสอบมันอีกรอบนึงหลายๆรอบขอให้คุณอดทนพยายาม ความพยายามครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งอาจจะทำสำเร็จก็ได้ อย่าเพิ่งละทิ้งในครั้งที่หนึ่งร้อย เป็นคติประจำใจของอาจารย์ และอาจารย์จะยังส่งต่อพลังงานด้านดีๆให้กับทุกคนนะคะ เพราะว่าอาจารย์เชื่อหนึ่งอย่างว่าความสำเร็จของคุณมันมันกำลังจะมาถึงแล้ว แต่ขอให้คุณอดทนนะ ดวงมันเปิดมาขนาดนี้แล้วอะว่าการการเรียนของคุณมันค่อยๆดีขึ้น มันจะดีมากยิ่งขึ้น อย่าขี้เกียจเท่านั้นเอง ฉะนั้นอดทนสู้ๆนะคะ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะคะ เพราะว่าสิ่งดีๆกำลังจะมาหาคุณในเรื่องการเรียน การเงินเป็นยังไงบ้าง การเงินเนี่ย คือหมดเงินค่อนข้างไปเยอะเหมือนกัน แต่บางท่านอาจจะโชคดีอาจจะมีคนคอยให้เงินเราอยู่นะคะ ก็เห็นคุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ด้วยนะคะ แต่บางท่านเนี่ยอาจจะได้เงินมาจากเนี่ยหลากหลายช่องทางจริงๆ อย่างที่อาจารย์บอกคือบางท่านยิ่งทำงานเยอะได้หยิบจับงานอะไรมากมายเนี่ยมันก็ทำให้เราเองได้มีรายรับเข้ามาหลากหลายช่องทาง บางท่านชีพจรลงเท้าเราได้เงินดี บางท่านอาจจะได้มาเพราะความสามารถของเราเนี่ยเงินเข้ามาเรื่อยๆค่ะ เข้ามาดีมากๆ แต่มันเหมือนมีเหตุต้องใช้ออกไปอยู่บ้าง บางท่านอาจจะได้เงินมาจากพวกอสังหาริมทรัพย์ต่างๆหรือว่าเงินมันอาจจะ มาจากการขายบ้านขายรถขายที่ดินได้ หรือบางท่านอาจจะได้มันมา มีโอกาสได้มรดกตกทอด หรือบางท่านอาจจะได้ของขวัญชิ้นโบแดง มีคนมอบของขวัญให้กับเราก็เป็นได้ เอออีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นนะคะว่า บางท่านเนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่ทุกคนนะ อย่าไปเครียดนะ บางท่านอาจจะหมดเงินไปกับเรื่องสุขภาพหรือคนในครอบครัวนะคะ เรามาระวังนิดนึง หรือบางท่านอาจจะเพิ่งผ่านงานสีดำมา ฉะนั้นอย่าไปเครียดทำนายโดยภาพรวมโดยกว้างนะคะ เอ่อ แล้วก็ แต่ต้องบอกก่อนว่าเงินของคุณนะมันเข้ามาดีมากเลยนะ พอดูไปแล้วว่าเหมือนกับว่ามีโอกาสที่จะแบบรับทรัพย์มาเรื่อยๆ แต่มันเหมือนมาทีละนิดทีละนิดทีละหน่อยมาเรื่อยๆ แต่มันมาทีอยู่เหมือนกันนะ ดี ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ดีมากๆ แต่ถ้าบางคนทำงานที่แบบอาจจะ ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศหรือสื่อออนไลน์จะเด่นเป็นพิเศษเท่านั้นเองนะคะ และอาชีพอื่นก็เด่นนะคะ อย่าไปอ่าอย่าไปคิดมากนะคะ เพราะว่าพลังงานมันยังขึ้นคำว่าเหมือนเงินเข้ามาเรื่อยๆ ค่อยๆแบบเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ เรามาดูคนโสด อ่า โสดสนิทก่อนนะคะ อันนี้มาเรื่องความรักแล้วนะ เออพลังงานของคุณมีโอกาสเจอคนใหม่ๆค่อนข้างสูงเหมือนกันแต่ในเวลาเดียวกันก็มีคนเก่าๆเข้ามา พลังงานตอนแรกจะพูดคนใหม่อย่างเดียวไม่ละมีคนเก่าผสมผสานเข้ามาคนเก่ามาในรูปแบบโฉมใหม่ก็ได้อ่าหรืออาจจะเป็นคำว่าเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าๆได้กลับมาแก้ไขมารู้จักกันอีกรอบหนึ่งหรือบางคนแบบจากกันไปนานและได้กลับมารู้จักกันอีกรอบหนึ่งแต่บางท่านอาจจะเป็นได้ว่าไม่เคยรู้จักกันเลยแต่พอเจอกันแล้วรู้สึกว่าคุยแล้วก็จูนกันติดไว คือต้องบอกแบบนี้นะถ้าคุณไม่ได้พร้อมที่จะมีใครอย่าเพิ่งมีแต่ถ้าคุณพร้อมที่จะมีใครมีโอกาสสูงมากๆที่จะมีคนเข้ามาดูแลหัวใจของเราเหมือนต้องเริ่มจากความเป็นเพื่อนนะคะค่อยๆพัฒนากันไปมีโอกาสเจอจากการทำงานสูงหรือการทำมาหากินแล้วเจอกัน เจอผ่านสื่อออนไลน์ได้ไหม ก็ได้อยู่นะถือว่าได้แต่มันจะไม่ชัดเจนเท่ากับการที่แบบเจอตัวกันหรือว่ามีอะไรบางอย่างอาจจะเจอเพราะผลประโยชน์ในในช่วงแรกเหมือนต้องทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางคนเรียนอ่าเจอกันบางคนเนี่ยอาจจะเจอผ่าน ผ่านจุดศูนย์กลางอะค่ะมีสื่อกลางทำให้เจอกันฉะนั้นออนไลน์ก็ยังมีส่วนอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ เอ่อแต่พลังงานแปลกเนาะของคุณเนี่ยคือธนูเนี่ยมันเหมือนกับว่าเดิมๆเก่าๆมันเหมือนมีเหตุกลับมาเหมือนกันแต่บางท่านบอกอาจารย์คะหนูไม่ต้องการพลังงานเก่าๆอาจารย์เข้าใจอันนี้ทำนายด้วยภาพรวมคือกว้างฉะนั้นไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเจอคนเก่าเสมอไปนะคะแต่อาจจะเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าคุ้นหน้าคุ้นตาหรือว่ามี character อะไรบางอย่างคล้ายกับคนเดิมๆที่เราอาจจะถูกสเปคหรือเคยเคยคบเป็นแฟนก็ได้หรือเคยคุยก็ได้นะคะถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองก็อาจจะมีคนเข้ามาทำให้หัวใจเราพองโตนะคะเรามาดูคนโสดนะคะที่มีสถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงต่อไป อืมถ้าคุยกันมานานมีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักสูงมากๆมีโอกาสพัฒนากันสูงมากถ้ายิ่งเป็นกลุ่ม แอล จี บี ที คิว หรือว่าเป็นคนต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นหรือว่าอยู่ไกลกันจะยิ่งสมหวังเร็วมากกว่าเดิมแต่บุคคลอื่นก็สมหวังนะมีโอกาสไปต่อไม่ต้องทาอะไรมากมายนะเพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่ามีโอกาสสมหวังมีโอกาสได้ไปต่อมีโอกาสที่จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าจะยังไงต่อถ้าคนนี้มันไม่ใช่เดี๋ยวจะมีคนใหม่เข้ามาที่มันดีมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปไม่ต้องห่วงค่ะมีโอกาสที่ได้พัฒนาเหมือนอาจจะมีโอกาสได้หัวใจพองโตมากๆเลยนะคะ เรามาดูสำหรับคนที่มีแฟน หรือว่าคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างคนที่มีแฟนมีโอกาสนะคะที่คุณทั้งสองคนเนี่ยจะได้แต่งงานมั่นหมาย คือบางคนเป็นแฟนกันหรืออาจจะย้ายมาอยู่ด้วยกันรักกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นมีบุตรมีลูกเป็นได้นะหรือบางท่านอาจจะแปลว่านับน้องหมาน้องแมวมีโซ่คล้องใจมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งสองคนได้รู้จักกันมากขึ้นเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นโอ้ยเอาจริงความรักของคุณดีมากเลยนะราศีธนูอ่ะเอาจริงมันเหมือนมีความสมหวังอยู่เยอะมากเลยนะแล้วก็ไปได้ดีด้วยเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นด้วย มันมันเหมือนกับว่าเป็นความรักที่แบบมีความสุขใจสำหรับคนที่แต่งงานเป็นยังไงบ้าง คนที่แต่งงานถ้ามันมีเรื่องชู้สาวเข้ามามีโอกาสจากกันสูงอาจารย์ก็ไม่อยากเห็นใครเลิกกันฉะนั้นจงมีสติและรักษาศีลธรรมให้มากแต่ถ้าไม่ได้มีเรื่องตรงจุดนั้นเนี่ยมันก็จะกลายว่าคุณทั้งสองคนน่ะอาจจะห่างเหินกันบ้างมีทะเลาะเบาะแว้งกันเล็กๆน้อยๆตามภาษาลิ้นกับฟันทะเลาะกันแต่สุดท้ายคุณทั้งสองคนก็ไปจากกันไม่ได้ฉะนั้นขอให้คุณจับมือกันให้แน่นพอแล้วก็กระชับความสัมพันธ์แล้วก็รักกันให้มากๆนะคะประหนึ่งข้าวใหม่ปลามันให้คิดถึงวันแรกที่ได้รู้จักกันได้คุยกันมันจะได้ความรักแบบผูกพันกันมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ปล่อยมือกันเนาะสำหรับเรื่องสุขภาพ สุขภาพให้ระวังในเรื่องแบบบางทีของกินของบริโภค ท้องอืดอาหารเป็นพิษลมพิษต่างๆภูมิแพ้นะคะแล้วก็โรคที่มันอยู่ภายในอยู่ข้างในที่เรามองไม่เห็นเป็นสีดำๆที่อยู่ภายในที่อาจารย์หมายถึงอาจารย์ขอไม่พูดนะคะเพราะว่า อาจารย์ขอแค่เตือนเฉยๆมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเกิดขึ้นเพราะอันนี้ทำนายโดยภาพรวมอาจารย์ไม่อยากให้คุณดูแล้วนำไปเครียดอะไรพวกนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์บอกเสมออาจารย์เป็นคนที่เหมือนแบบเวลาจะพูดอะไรคือคิดก่อนพูดเยอะมากเพราะว่าไม่อยากให้ติดกรรมในเรื่องคำพูดกับตัวคุณและอาจารย์ไม่อยากผูกคำอะไรทั้งสิ้นถึงแม้จะเป็นการทำนายโดยภาพรวมใน YouTube นะคะนี่ต้องเข้าใจอาจารย์นิดหนึ่งนะอาจารย์แค่บอกเฉยมันอยู่ภายในฉะนั้นรักษาสุขภาพให้มากไปตรวจสุขภาพประจำปีคุณผู้หญิงคุณผู้ชายไปตรวจภายในด้วยก็ดีนะคะถ้าถ้าแบบอยากที่จะดูนะคะหรือว่าเออแบบ follow up อะในแต่ละปีควรตรวจสักหนึ่งครั้งโดยเฉพาะคุณผู้หญิง แล้วก็ถ้าใครที่ป่วยอยู่มีโอกาสหายที่ถ้าเป็นโรคที่พอรักษาได้อยู่นะคะแล้วก็ มันเกิดจากความเครียดทั่วๆไปค่ะเป็นออฟฟิศซินโดรมตาแห้งบ้างมันเกิดจากพฤติกรรมค่ะกรรมค่ะที่เรากระทำคือพฤติกรรมของเรานั่นเองนะคะถ้าโรคที่มันจะเกิดนะบางคนแพ้แพ้แบบสิ่งต่างๆเพราะว่าภูมิเรามันต่ำหรือพักผ่อนไม่เพียงพอระวังนิดนึงแล้วกันนะอ่าบางคนระวังกรดไหลย้อนด้วยแล้วก็อาหารการกินนิดนึงเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินจริงๆอ่าส่วนเรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นอาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามีสองมุมมีมุม dark มีมุมสว่างถ้าเรามีพ่อแม่ที่ดีอาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตาตายายพ่อแม่บุญธรรมต่างๆที่เขาดีกับเรากตัญญูให้มากที่สุดยิ่งกตัญญูเรายิ่งได้เรายิ่งเรายิ่งให้เรายิ่งได้ นะคะแล้วก็อาจารย์เชื่อนะว่าใครที่ดีมากๆกับพ่อแม่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จริงๆ นะคะก็ขอให้คุณทำโดยที่เรารู้สึกว่าไม่เดือดร้อนตัวเราแล้วก็ เราทำเท่าที่เราไหวแล้วกันนะคะไม่ไม่ฝืนใจตัวเราแต่ในมุม dark อาจารย์เห็นได้นะพ่อแม่ที่น่ากลัวเห็นตามข่าวสะเทือนใจทุกครั้งที่ได้ฟังแล้วมันเป็นเรื่อง sensitive มากนะคะฉะนั้น ใครที่มีพ่อแม่ในมุม dark อะไรก็ตามแต่ก็ก็กตัญญูเท่าที่ไหวนะคะทำเท่าที่เราไหวอาจารย์เข้าใจในหลายๆมุมของโลกเราแล้วก็ อาจารย์เชื่อว่าแต่ละคนมีเหตุผลเป็นของของตนอาจารย์เชื่อว่าทุกคนรู้ว่าควรทำอะไรอะไรที่ควรหรือไม่ควรนะคะมันอยู่ที่จิตใต้สำนึกของแต่ละบุคคลอยู่แล้วทำบุญถัดไปนอกบ้านอาจารย์อยากให้คุณเน้นในการสวดมนต์นั่งสมาธิ ราศีธนูนะสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วดีมากแต่ถ้าบางคนไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็หาอะไรที่แบบทำแล้วเกิดสมาธิอะค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องการแบบไม่คิดร้ายกับใครไม่พูดไม่พูดไม่ดีรักษาศีลห้าข้อให้ได้ถ้าทำได้นะคะมันจะยิ่งทำให้ตัวเราเองเจริญแล้วศีลมันจะรักษาเรามาก แล้วก็ พลังงานของคุณมันเหมือนเป็นการเป็นสะพานบุญนะคะ เนี่ยมันเหมือนเป็นการการปรับประกาศเราทำด้วยเราเป็นสะพานบุญด้วยสร้างวัดได้สร้างห้องน้ำสาธารณประโยชน์ได้คนยากไร้ได้โรงพยาบาลได้อุปกรณ์การแพทย์ได้บริจาคเลือดได้ทำได้หมดเลยราศีธนูอาจารย์ขอไม่เจาะจงนะคะในเรื่องการทำบุญแต่ถ้าเป็นพวกสะพานบุญทำได้หมดเลยดีมากๆทุกครั้งที่เราทำบุญเสร็จกรวดน้ำลงดินด้วยจะยิ่งดีนะคะมันดีต่อตัวเราการสวดมนต์นั่งสมาธิอาจารย์แปะไว้แล้วการสวดมนต์อ่าแล้วก็บททั่วไปแล้วก็เสริมในพระคาถาเงินล้านส่วนสมาธิต่างๆถ้าเราไม่รู้ว่านั่งสมาธิยังไงลองหาใน YouTube มีคนสอนมากมายนะคะหรือว่าบางท่านอาจจะไปปฏิบัติธรรมต่างๆก็พอปฏิบัติแล้วเขาก็จะสอนเรามาเนาะทำยังไงบ้างแต่ละที่เนาะบางคนอาจจะเดินจงกรมนั่งสมาธิในรูปแบบต่างๆก็ ไปเรียนรู้มาแล้วค่อยเอากลับมาทำที่บ้านนะคะจริงๆคนเราอ่ะบอกเสมอนะว่าไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนถ้าเราใจสงบมาหาจะอยู่บ้านอยู่ที่วัดหรืออะไรก็ตามแต่คือทำได้หมดค่ะ meditation คือการปรับสมาธินั่งสมาธิแล้วจิตเราจะผ่องใสแล้วหน้าเราออร่าเราจะออกหมดเลยนะคะพูดจริงๆเพราะว่าถ้าเราคิดดีทำดีโดยที่เราไม่เดือดร้อนนะคะอาจารย์เชื่อว่าพลังงานดีๆจะเข้ามาหาตัวคุณเยอะมากเพราะว่าตัวคุณน่ะเหมือนเป็นแหล่งที่แบบสามารถที่จะดึงดูดแบบเหมือนแมกเนตอะค่ะแม่เหล็กดึงดูดราศีธนูอะคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาไวแต่ถ้าทำไม่ดีมันเข้ามาไวด้วยเช่นเดียวกัน นะคะฉะนั้นอาจารย์อยากให้คุณหมั่นกระทำในเรื่องที่ดีแล้วสิ่งดีๆจะตอบแทนคุณแน่นอนขอให้ตัวคุณและครอบครัวของคุณมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับคุณนะคะสำหรับปีหกห้ามีความสุขความเจริญนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เท่านี้หมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้มีสอง ไอ จี วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ